คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr เครื่องนี้ของคุณบุญพรหมครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นรุ่น Powmr ขีด เอช วี เอ็ม สามจุดหก เอ็ม ขีดยี่สิบสี่ วี นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพันหกร้อย วัตต์ เครื่องนี้นะครับมี ไอ จี บี ที เสียครับ ทั้งภาค เอ็ม อี บี ที นะครับ แล้วก็ภาคอินเวอร์เตอร์ มอสเฟตก็เปลี่ยนกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาทดสอบกันค่อนข้างนานเลยนะครับ ได้อยู่หลายชั่วโมง ก็เปิดโหลดทิ้งไว้ครับ มีไฟจากแผง มีไฟ เอ ซี in ดูที่หน้าจอครับ จะเห็นว่ามีไฟทั้ง เอ ซี in ครับ มีไฟที่แปลงออกมาจากแบตเตอรี่ครับ เป็น เอ ซี out โหลดที่ใช้งานนะครับ สองร้อยสิบห้า วัตต์ ไฟแผงมาที่ สองร้อยยี่สิบหก โวลต์ครับ แบตเตอรี่มาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตอนนี้มันมาอยู่ที่โวลต์ร้อยแล้วนะครับ ไฟจากแผงมาที่ หนึ่งจุดสอง แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ชาร์จเลี้ยงนะครับ ชาร์จเลี้ยงไว้ อุณหภูมิของภาค charger สี่สิบหก องศา อุณหภูมิในภาคอินเวอร์เตอร์ สี่สิบ องศาครับ ก็ใช้โหลดอยู่นิดหน่อยครับ ตรงนี้ สามพันหกร้อย เดี๋ยวผมลองเพิ่มโหลดดูครับ เพิ่มโหลดเป็น สองพันสองร้อย ครับ ดูไฟแผงครับ กำลัง boost ขึ้นมา แดดอ่อนๆครับ ไฟแผงน่าจะได้เท่านี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า วัตต์ครับ กับโหลด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดูโหลดเท่านี้นะครับ เท่ากับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไฟจากแผงไม่พอนะครับ ดึงแบตเตอรี่ไปเสริมครับ ที่ ห้าสิบ แอมป์ ครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ จะกินกระแสเยอะกว่าระบบ สี่สิบแปด โวลต์เท่าตัวเลยครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูทีละอย่างนะครับ ปิดโหลดแล้วนะครับ ปิดเครื่องครับ ปิดไฟในด้าน เอ ซี in ปิดไฟในด้านแผงโซลาร์เซลล์ รอเครื่องดับครับ ดับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบภาค switching แต่ละจุดกันก่อนนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าในด้าน เอ ซี in ครับ หน้าจอต้องติด และไม่ต้องมีการชาร์จใดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าไว้นะครับ ถ้าจ่าย เอ ซี in เข้าเครื่องแล้วเครื่องติดก็แปลว่าภาค switching ใช้งานได้นะครับ ต้องมีแบตเตอรี่รอไว้เลยครับ ใครที่ใช้งานแบบไม่มีแบตเตอรี่ก็ต้องไปตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ทำคลิปไว้แล้วครับ ลองไปค้นหาดู ค้นหากับชื่อคลิปว่าการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบผสมไฟครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้เจอแน่นอนครับ แต่ถ้าใช้งานแบบมีแบตเตอรี่ก็ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ครับ ผมทำคลิปไว้เกือบทุกคลิปเลยนะครับ ในการตั้งค่า ต่อไปนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เครื่องต้องติด และต้องมีการชาร์จครับการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับ มันดูความสะอาดดูฝุ่นที่ฟิลเตอร์ที่เครื่องด้วยนะครับ ด้านข้างเครื่องเราจะมีฟิลเตอร์ ถ้าฝุ่นเกาะก็เอาไปล้างน้ำครับ ตากให้แห้งแล้วก็มาใส่ที่เดิมครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อย่าปล่อยให้มันตันครับ ถ้ามันตันแล้วการระบายความร้อนมันไม่ดีครับ ก็จะทำให้เครื่องพังได้ง่ายๆ ถอดฟิลเตอร์ก็ไม่ยากครับ ถอดหัวน็อตอยู่ด้านบนนะครับ ให้ออกมาแล้วก็ไปล้างน้ำแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มีไฟจากแผงเข้าเครื่องชี้ลงแบตครับ แปลว่ามันชาร์จอยู่ ถ้าชี้ขึ้นแปลว่าใช้ครับ ก็ถือว่าในด้าน charger ไม่มีปัญหานะครับ เมื่อกี้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับ ปิดไฟในด้านแผงครับรอเครื่องดับ ดับไปแล้วนะครับ เมื่อมีไฟจากแบตเตอรี่รออยู่ครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องต้องทำงานแปลงไฟออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี ครับ เพื่อไปจ่ายให้โหลดภายในบ้าน นี่นะครับ ตอนนี้โหลดเป็นศูนย์ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโหลดกันครับ เครื่องนี้ สามพันหกร้อย ทดสอบสัก สามพัน วัตต์ก็พอนะครับ เปิดโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ เปิดโหลดที่ สองพันสองร้อย ครับ พัดลมเร่งแล้วนะครับ สองพันสองร้อย สองพันเจ็ด สองพันสองร้อย สองพันเจ็ด ได้เท่าไหร่แล้ว ดูที่หน้าจอครับบอกว่า สองพันหกร้อยหกสิบ ถ้าบวกอีก ห้าร้อย ดูก่อนนะครับ ใครที่ใช้เครื่องระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดูด้วยว่ามันรับได้กี่วัตต์ อย่าใช้ให้มันเกินตัวมากนะครับ ไม่งั้นก็อย่าใช้ให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กับโหลด สองพันเก้าร้อย กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ ดู บี เอ็ม เอส ของตัวเองด้วยนะครับ ว่า จ่ายกระแสได้กี่แอมป์ครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ของท่านนะครับ จ่ายกระแสได้น้อยนะครับ แล้วเราใช้โหลดเยอะๆแบบนี้ ถ้า บี เอ็ม เอส ตัดก็ทำให้เครื่องพังได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ใช้โหลดแค่ สองพันเก้าร้อย ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์แล้วนะครับ ถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด ใช้โหลดที่ ห้าพัน จะกินกระแสที่ หนึ่งร้อย แอมป์ เริ่มจับเวลาครับ สัก ห้า นาที ดูที่อุณหภูมิเครื่องครับ สี่สิบสี่ องศา ภาคชาร์เจอร์ ยี่สิบห้า องศา ผ่านไป ห้า นาทีครับ กับการกินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แอมป์ครับ กับโหลด สองพันแปดร้อยเก้าสิบ วัตต์ โหลดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ยี่สิบ เครื่องจะตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มัน overload เลยนะครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ อยู่ที่ สามพันสามร้อย ครับ โหลดที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้า บี เอ็ม เอส ใครจ่ายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบตตัดแน่นอนครับ ผมเพิ่มโหลดเข้าไปครับ เตือนแล้วนะครับ ตัดไปนะครับ <coughs> ปิดโหลดนะครับ ตัดเร็วมาก อยู่ที่การตั้งค่าด้วยนะครับ นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่อย่าใช้โหลดให้เยอะครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรตัวใหญ่เข้าไปครับ แต่ถ้าใช้โหลดเยอะๆ ยาวๆ นานๆ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แนะนำอย่าใช้เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ